การนี้ได้เลย ลุยรายการนี้ได้ค่ะสวยนะนวัโรหะพี่ๆทุกท่านหน้ากากงอแท้พี่จ๋านำอยู่ที่250ข้อแรกเจอแรกเนื้อหลักน้องขอบิดละ100ได้ไหมคะองค์เนี้ยขอบิดละ100ได้ไหมพี่โดดให้น้องได้เลยนะคะ250 800พี่ถาวรค่ะรายการนี้ก็เล่นหาแพงอย่างวันนี้ก็จบเกินเยอะนะทุกท่านไม่ข้าม 2,000 ยินดีด้วยค่ะนวะหน้ากากงอ ใครพลาดรายการหลังหน้าหลังจัดองค์นี้แทนได้เลยนะพี่900 PS ค่ะ900บอ PS นะคะรายการนี้พี่ๆ120ท่านแล้วผิวสวยนะผิวมาแบบ two-tone เลยค่ะรายการนี้นวะ พี่รวินทักไหม พี่รวินทักได้เลยนะคะยอดแรก
บิดเล่นไป ไม่ดูเลย
คอแรกทักได้เลยนะพี่
ใส่โดดจัด
ทักไม่ได้แจ้งนะพารานี้ สักครู่นะทุกท่าน ใช่เหรอ 1,000 บอพี่ถาวรค่ะพี่เอาบิดร้องไห้เลยนะ พี่เปียกจ๋ารายการนี้นวะหน้ากากงอค่ะพี่รายการที่12หน้ากากงอค่ะหน้าหลังออกไปแล้วค่ะเหลือรายการสุดท้ายแล้วค่ะรายการนี้ 1,100 PS 1,100 บอที่ PS ค่ะบิดละ100นะนับ3 2 1รุยค่ะคุณพี่นาฬิกาจ่อให้เลยเขาดาวนับขิงโค้งสุดท้ายแบบนี้ไม่ข้าม 1,500เอาให้ไวนะเลขโค้ดรันเบอร์อะไรเอ่ยเลขโค้ดรันเบอร์อะไรคะรายการนี้ 1,100 ทวนค่ะด้านหลังแบบโอ้โหนวะค่ะนวะแบบนี้ค่ะแล้วแต่ชอบนะรายการนี้เลขโค้ดรันเบอร์103และ9 1039ค่ะลุยได้ลุยใส่ได้ใส่พี่เลขโค้ดรันเบอร์1039นะคะ4หลักเบาๆบางๆค่ะ 1,100 ทวน บิดต่อไปมากกว่านี้ได้เลยนะคะ 1,100 1,200 1,300ใส่ได้ค่ะพี่1039นับโค้งสุดท้าย
ไม่มา
พี่รวินบิดนะคะเรียบร้อย บิดบอกบิดได้เลยพี่นะคะโอ้โหคอแห้งฟรีจะได้น้ำองค์เมื่อกี้เอามาดิ เอาเมื่อกี้มาดิ
ไม่ดู
5,000 บอนะคะดูเรื่อง
เลขบ้าน
รายการนี้ capture ได้เลยอ่ะ 1,100 ปิดการประมงค่ะ โอ้ย 1,100 คุ้มมากพี่จริงๆปะ capture ค่ะพี่เอส capture 1,100 PS capture ค่ะยอดแรกขอพร้อมรับพร้อมโยนนะพี่ถ้าบิดบอกบิดได้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามงกันนาน
โดนองค์พ่อลงโทษแน่
พี่ กำลังพูดเดี๋ยวนะพี่ขอได้ว่าและรับนะคะองค์พ่อท่านศักดิ์สิทธิ์นะพี่ๆแล้วท่าน รู้เรื่องค่ะไม่พูดเยอะดีกว่าอะไรกันนี้พี่เอสทักได้เลยนะยอดแรก
โดน